โยสวัสดีครับเรามาเจอกันอีกแล้ว เราเริ่มด้วยเครื่องมือตัวนี้ก่อนนะครับตอนนี้ก็ อย่างที่เห็นกันอยู่ใช่ไหมว่ามีขี้หู อันนี้ก็เป็นรุ่นพี่ผม อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ไม่ได้แคะมาประมาณสัก สองเดือนกว่าได้แล้วมั้ง คุณพี่ไม่ได้ว่าง เพราะว่าเดินสาย เลี้ยง เกษียณเพียบ <laughs> ก็ ขี้หูรอบนอกก็เป็นแฉะๆครับ แต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยเข้าไปข้างในเนี่ย มันน่าจะเป็นแผ่นนะครับเพราะตอนนี้ดูแล้วเห็นเป็นแผ่น ไอ้ตัวแฉะๆนี่ยังไม่ใช่เป็นปัญหาครับตัวปัญหาก็คือ ไอ้ตัวข้างในเนี่ยว่ามันจะเหนียวขนาดไหน ถ้ามันเหนียวไปเลยทีเดียวเนี่ยเราก็จะสามารถเสียบแล้วก็หมุนเอารอบหูออกมาได้ทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิด มันไม่เหนียวพอมันขาดตอนแล้วเป็นแผ่นบางๆเนี่ย ก็จะเอาออกยากมาก สิ่งที่ผมกำลังจะทำก็คือจะเปิดให้เขา เป็นแผ่นแล้วก็ดึงเข้าไปข้างในให้ได้ ก็คือเราจะแซะแซะแซะไปโอ๊ยตายละแมลงวันมาจากไหนวะเนี่ย พอถ้าเกิดเราแซะไปถึงข้างในได้และแซะรอบด้านได้เราเสียบซ่อมเข้าไปเนี่ย เราก็จะนี่ตอนนี้ได้แล้วครับ เราเสียบซ่อมเข้าไปแล้วเราหมุนนี่จะง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าเราแซะได้ทั้งหมดแล้วก็ค่อยเสียบซ่อมแล้วหมุนเนี่ย อาการตึงหรือว่าดึงในระหว่างที่หมุนก็จะน้อยลงนะครับ นั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดที่ผมจะต้องทำก็คือผมจะค่อยๆแซะเข้าไปด้านใน แซะให้เป็นแผ่นเนี่ย ลอกหลุดมาก่อนจนใกล้แก้วหูแต่ว่าพอไปถึงจุดนั้นเนี่ย คือต้องหยุดนะครับแต่พยายามทำไป ถ้าดูดีๆเนี่ยผมจะใช้บริเวณนี้เป็นคานนะครับ เครื่องมือผมวางระนาบไปเดียวกับ ผนังหู ตอนนี้ผมเปิดตรงนี้ได้แล้วตรงนี้ผมก็พยายามจะเปิดจุดอื่นอยู่นะครับ ตอนนี้สิ่งที่ทำก็คือจะทำให้มันได้ทั้งหู ตอนนี้ไม่รู้ว่ามุมบอลเราจะ ทำได้ไหม มุมบนผมก็พยายามจะแซะอยู่นะครับ เห็นกันไหมเนี่ยมุมบนเนี่ย อันนี้ก็มาถึงเวลาที่ผมจะใช้ส้อมเสียบแล้วครับ ส้อมเป็นลักษณะนี้ ผมจะดันเข้าไปจนถึงสุดนี่ถึงจุดนี่มันก็จะห่างจากสมมตินิ้วเนี่ยผมเป็นแก้วหูเนี่ยมันก็จะห่างอยู่ราวๆเนี่ย และไอ้ตอนที่มันหมุนหมุนหมุนเนี่ยเราไม่ต้องการให้มันขาดตอน ผมจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาหรือตามเข็มนาฬิกาก็ได้นะครับแล้วแต่ สิ่งสำคัญที่สุดคือตอนจังหวะหมุน จะต้องให้เครื่องมืออยู่ตรงกลางเสมอ อย่าให้ไปแนบชิดติดกับผนังหูเพราะว่ามันจะกดผนังหู พยายามใช้จังหวะดึงและเอาไว้ตรงกลางตลอดนะครับ โดยที่ผมใช้บริเวณนี้เป็นคาน วางไว้เพื่อทำให้เป็นแกนกลางในการหมุนเพราะว่าเราจะดูที่ปลายมันไม่ให้ไปโดนขอบผนังด้านใดด้านหนึ่ง เพราะไม่งั้นจะต้องเจ็บมากตอนนี้มันหมุนไปถึงด้านในแก้วหูแล้วนะครับ ตอนนี้รุ่นพี่ผมเจ็บน้อยที่สุดแล้วครับแล้วก็ออกแล้วก็โล่ง อันนี้เป็นเทคนิคเฉพาะตัวนะครับ เห็นกันไหมครับว่าหนาถ้าคลี่ออกมานี่ก็คือใหญ่ประมาณสัก หัวนิ้วโป้งเราเนี่ยครับอันนี้พี่ดู ตอนนี้ข้างในโล่งหมดแล้วนะครับผมก็จะทำการล้างมันก็จะมีเศษนิดๆหน่อยๆแต่ตอนนี้ผมรำคาญแมลงวันมากเลยแมลงวันมาจากไหนเนี่ยอ๋อเมื่อเช้าผมเปิด บ้านก่อนที่จะเปิดแอร์ อุ้ยผมหงุดหงิดกับแมลงวันน่ะ ตอนนี้ผมจะทำการล้าง ในขณะที่เราเกาอย่างเงี้ยนอกจากจะละลายขี้หูได้แล้วเนี่ย ก็ยังทำให้ลูกค้าเพลิดเพลินมาก คลิปหลังๆนี่ผมไม่ได้เริ่มแคะเร็วหรือว่าทำเร็วให้จบภายใน 4-5 นาทีแล้ว เมื่อก่อนผมเข้าใจว่า คนชอบดูแค่ 4-5 นาทีแล้วก็เอาแค่ตอนขี้หูออกมา ตอนหลังผมเพิ่งรู้ว่าเขาชอบดูตอนขูดไปขูดมาแล้วก็โดยเฉพาะตอนลงสำลี บางคนก็ชอบฟังเสียงจอกแจ๊กจอกแจ๊กอ๋อมีอยู่คนหนึ่งเพิ่งเป็นแฟนคลับใหม่ ต้องการให้คลิปทั้งซ้ายและขวาอยู่ที่คนคนเดียวกันและคลิปหนึ่งมีความยาวเกิน 20 นาที เพราะว่า เป็นลักษณะที่อยากดูไปแล้วหลับก่อนนอน ซึ่งผมเองก็เพิ่งรู้นะว่าพฤติกรรมของคนมาดู ก็คือต้องการการพักผ่อน ผมถึงตอนแรกผมก็งงๆมากเลยที่ ตัว ยูทูบเบอร์ผู้หญิงคนไทยนั่นน่ะทำไมมีคนดูเป็นล้านทั้งที่เอาสำลีมาปั่นใส่ไมค์แท้ๆผมก็คิดว่าเขาสวยเซ็กซี่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่อ่ะ มันเป็นพฤติกรรมของคนมาฟังเสียงในการแคะหูอ่ะ เราก็เลยแปลกใจมาก ผมไปดูเขาอ่ะ ก็มีเสียงและผมหลับตานึกดูมันก็เป็นจริงอย่างที่คิดน่าจะเป็นลักษณะแบบนั้น ผมก็เลยลองเอาสำลีไปแหลมๆเนี่ยพันแหลมๆแล้วก็เข้าไปเขี่ยหูผมเอง ฟังดูว่ามันเสียงใกล้เคียงไหมโอ้ผลปรากฏว่าใกล้เคียงกันมากครับเพียงแต่ว่า ของเขาเนี่ยมันเป็นสำลีที่ม้วนกันเป็นก้านยาวๆที่ใช้สำหรับ พวกล้างแผลพวกอะไรเห็นไหมที่เขาเป็นไม้ก้านยาวๆพันสำลีพวกนั้นนะครับมันเป็นสำลีที่เขาใช้กันในพยาบาลหรือว่าเอาไว้ทำแบบเช็ดน้ำยาล้างแผลในการแพทย์หรือว่าอะไรในภาคสนามอ่ะ หรือบางคนก็เอาไปที่ ถ้าเป็นกีฬาสีเนี่ยเอาไว้จุ่มแอมโมเนียและก็ดมครับ เพราะผมเคยใช้อยู่ เห็นไหมครับด้านในที่เป็นไขมันอะไรก็ กระจายออกมาแล้วเหลืองๆเนี่ยเห็นไหมจากข้างในทั้งนั้นเลย อันนี้ผมเช็ดรอบนอกกับตรงกลางหูจนสะอาดแน่นอนแล้ว ต่อไปผมก็จะไปเช็ดด้านใน แก้วหูนะครับ เมื่อผมจะเช็ดด้านในแก้วหูผมก็ทำอย่างนี้ ให้ปลายมันแล้วเราก็เอาไปนวด ด้านในแก้วหู นวดนวดนวด ลูกค้าก็จะทั้งเสียวทั้งเพลิดเพลินนะครับ เราจะทำอย่างนี้จนกว่าปลายสำลีจะหมด ความชื้นแบบนี้แล้วก็ไอ้สีเหลืองๆมันแสดงว่ามันสะอาดหมด อย่าลืมนะครับ ปลายจะต้องแหลมเสียบอุ้ยตายละ แหลมเสียบอย่างนี้ เราทำเล็กๆอย่างเงี้ย จะทำให้แสงลอดเข้าไปได้แล้วเราก็จะมองเห็นปลายสำลี กระทบกับแก้วหูและจะทำให้การหมุนของเราเนี่ยดีและไม่ทำให้ลูกค้าเจ็บ แต่เป็นการนวดโดยตรงเลยครับ แล้วเราก็จะบิดมุมมาซ้ายขวาอะไรได้หมดนะครับ เมื่อแสงเข้าไปถึงเนี่ยการทำงานอะไรก็ง่ายขึ้น แสงเข้าไปถึงเราก็จะเห็น ดังนั้น คนที่ชอบเอาสำลีพอดีหูเนี่ย บางทีมันก็ไม่ได้มันเสมอไปนะครับ โดยส่วนตัวผมชอบแนวนี้ ถ้าคนที่เคยฟังเสียงในหูก็จะหลับตาและจินตนาการ ได้เลยว่าตอนนี้สำลีไปถึงไหนถึงไหน คลิปข้างนี้ก็จะจบแล้วช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ ใครอยากให้ทำยังไงอะไรยังไงเดี๋ยว ผมจะทำตามให้นะครับส่วนที่บอกว่าจะเอาคลิปมารวมกันเป็นคลิปเดี๋ยว20 นาทีเดี๋ยวผมจะไปหาคลิปเก่าๆมาแล้วก็ ลองตัดต่อใหม่แล้วก็เอาไปใส่ให้สัก20 นาที ส่วนคนที่บอกว่าอยากได้สำลีล้วนๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองทำสักชุดหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงดูว่ามันจะเป็นยังไงแต่ผมยังงงว่า ตอนใช้สำลีแล้วแต่ละครั้งเนี่ยผมพูดไปเรื่อยเปื่อยแล้วมันไม่ต่อเนื่องกันคนฟังจะมึนหัวไหม ลองบอกกันมาก่อนนะครับว่า ปกติฟังผมพูดไปเรื่อยเปื่อยหรือว่าสนใจแค่ดูตอนมันหมุนไปหมุนมากัน เอาละตอนนี้จะจบจริงๆแล้ว ปั่นที่แก้วหูเนี่ย ประมาณสัก 2-3 ครั้งแต่ละครั้งอย่าเกิน1 นาที และปลายสำลีต้องแหลมเพราะไม่งั้นนะแก้วหูระบมนะครับ บาย ไปเจอกันข้างนู้น